สวัสดีครับ หมอลำพาไปเพลิน channel อ่อนแอก็แพ้ไปนะ อ่อนแอหรือเปล่า จิตใจเข้มแข็งหรือเปล่านะถ้าเกิดได้ทำคดีแบบนี้นะฮะมันก็จะเป็นเรื่อง ที่บอกได้เลยว่ามันต้องมีฝั่งหนึ่งที่ชนะ และได้ไปต่อนะครับ ส่วน อะไรที่มันพ่ายแพ้ไป ก็คือจบ และมันก็ไม่ได้รู้สึก ผิดตรงไหนด้วยที่เรามีสิทธิ์ที่จะเรียกร้อง มันเป็นการป้องกันสิทธิ์ครับ แล้วก็มันเป็นสิ่งที่เราควรทำนะ ถ้า ลองคิดกับกันดูนะครับเมื่อก่อนแอดดิวอาจจะไม่อยากให้ทำเพราะว่า จริงๆทั้งสองคนก็มีเงินมากพอแล้วเนาะเออแต่ด้วยที่ว่าบ้านมันเป็นมรดกของทางแพรวๆไง ก็เลย มีคนที่ไม่พอใจเยอะนะครับขอแฟนคลับก็ไม่พอใจ แพรวๆก็ไม่พอใจไม่ชอบเพราะมันเป็นเรื่องของศักดิ์ศรีมันเป็นเรื่องของเฮ้ยบรรพบุรุษของฉันนะอะไรอย่างเงี้ยนะ ซึ่งมันก็ไม่โอเค อัปเดตบรรยากาศในวันนัดสืบและทิศทางรูปคดีตรงไหนอ่านคำตัดสินโดยป้าหนิงดีเคเนี่ยนะครับเขาใช้ชื่อว่าป้าหนิงดีเคสารแนเรื่องชาวบ้านอ่า ก็ เอาโพสต์ของ Lady พรทิพย์ณสวีเดน มากล่าวนะครับโดย Lady เนี่ยได้โพสต์ว่าคดีอยู่ในชั้นสืบพยานมึงจะมาตัดสินอะไรวันนี้ คะพวกอีโง่ ทนายเยอรมันไม่สอนพวกมึงหรออ่า Lady นะครับเขาก็จะเป็นคนสไตล์แบบ หยาบๆหน่อยพูดจาไม่ค่อยเพราะนะฮะพิมพ์ไม่ค่อยดีพิมพ์พิมพ์แบบนี้คือเหมือนกับ มันเป็นสาธารณชนอ่ะคุณไม่สามารถที่จะไปห้ามเด็กมาอ่านได้ เด็กบางคนอ่านอะไรพวกนี้บ่อยๆเนี่ย นะครับมักจะมีความก้าวร้าวนะเพราะว่า เราจะเห็นได้ว่าฝรั่งเนี่ย เลี้ยงลูกแบบเหมือนกับปล่อยๆ ให้เขาแบบ ชินกับสิ่งที่เขาเจอนะจริงๆคุณค่ามันต่างกันนะกับการที่เลี้ยงลูกเพื่อให้แยกแยะปัญหาเพื่อให้เข้าใจว่าสังคมสมัยนี้มันจะมีคน ที่คอมเมนต์ไม่ดี พูดจาคำหยาบนะครับพูดจาหยาบแล้วก็คอมเมนต์ที่ไม่สร้างสรรค์ไม่กลั่นกรองออกมาจากสมองแล้วก็ทำให้ตัวเองฆ่าตัวตายเอง นั่นหมายความว่าสิ่งที่ตัวเองพิมพ์ตัวเอง อมีจิตสำนึกที่จะเม้นอะไรออกมาก็แล้วแต่เนี่ยมันจะเป็นการฆ่าตัวตายเองนะครับ มันไม่สมควร แล้วก็มันไม่ควรที่จะ ใจร้อน นะครับไม่ควรใจร้อนอะไรขนาดนั้นค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะทุกอย่างเดี๋ยวเขามีกระบวนการของเขาเขามีเรื่องราวของการ ชี้แนะหรือแนะนำหรือจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยทางศาลเนี่ยนะครับเขาค่อนข้างที่จะ professional นะเราบางคนยังไม่เคยขึ้นศาลเลย เรายังไม่รู้ว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงแต่ที่รู้คือเขาบอกว่าเหมือนมันตื่นเต้น มันตื่นเต้นมากมันรนจนพูดไม่ได้ก็มี เราต้องใช้สตินะครับต้องมั่นใจในสิ่งที่มรดกของพ่อแม่สร้างมาทุกคนย่าทวดหรืออะไรอะไรเนี่ยนะฮะคือแบบ มันเป็นเรื่องของศักดิ์ศรีนะครับแล้วก็เราก็มันเป็นเพียงแค่คนธรรมดาเนาะเราก็ให้กำลังใจกันไปเป็นแฟนคลับนะครับให้กำลังใจแพรวพราวแสงทอง แล้วก็ส่วนบิ๊กเนี่ย มีคนบอกว่าเออจะ เอาเรื่องเขาทำไม นะจะไปจบตรงไหนในเมื่อบิ๊กเองก็ต้องปล่อยวางเช่นกันเอาเวลาไปดูแล กิจการดีกว่าเพราะยังมีหลายคนที่เขามีธุรกิจ หนึ่งหรือสองธุรกิจนั่นแหละ เขาก็ยังมีความตั้งใจนะครับ สู้เพื่อธุรกิจของเขามากกว่าไปขึ้นโรงขึ้นศาล มันไร้สาระครับบิ๊กนะบางครั้งก็ คืออย่าเอาชนะ ยอมยอมบ้างนะเป็นผู้ชายคือแบบยอมยอมบ้าง เรา เขาเรียกว่าอะไรถึงเราจะไม่ให้เกียรติผู้หญิง เราไม่ให้เกียรติผู้หญิงไม่เป็นไรเพราะเราไม่ได้ชอบผู้หญิงคนนี้เรา ไม่โอเคกับแพรวๆอ่ะไม่เป็นไรพวกแฟนคลับพวกเราเนี่ยเข้าใจได้ ว่าบิ๊กไม่ชอบแพรวๆพวกเราเข้าใจได้นะครับแต่ห่วงความรู้สึกห่วงใยความรักอันนี้ไม่รู้ว่าหลงเหลืออยู่หรือเปล่ารู้แต่ว่าแพรวๆเนี่ยเขาหมดเหมือนหมดเยื่อใยทุกอย่างอ่ะแล้วเขาก็อยู่กับ น้องซันอย่างมีความสุข นะน้องซันก็ชิวๆนะไม่สนใจว่าใครจะเป็นยังไงปัญหาจะเป็นยังไงขึ้นโรงขึ้นศาลคือแพรวเนี่ยเขาเคยบอกบิ๊กว่ามันไม่เกี่ยวกับซันเรื่องนี้ซันลอยตัวได้เลยเพราะว่า ใครก็แล้วแต่ชาวเน็ตก็แล้วแต่ที่จะมายุให้ซันดึงเข้าไปเอี่ยวกับเรื่องแบบนี้มันไม่เกี่ยวกันต้องแยกแยะให้ออกนะครับ นะถ้าคุณแยกแยะให้ออกคุณมีความรู้มากพอคุณจะเข้าใจในชั้นปัญญาชนเลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างต้องให้ศาลตัดสินเพราะว่าศาลเขาฉลาดเขารู้ก็ทำงานมานานนะครับแล้วก็มันก็ต้องมีคนชนะกับคนแพ้คนแพ้ไป ไปต่อไปต่อในทางเดินของเขาส่วนคนชนะก็อ่ะได้บ้านก็แค่นั้น ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันมีการเริ่มใหม่ได้เสมอ นะครับถูกไหม แอดพูดผิดตรงไหนครับแอดพูดถูกใช่ไหม เริ่มใหม่เสมอเนี่ยคือเริ่มทำในสิ่งที่ดีเริ่มมีพลังในการทำงานเริ่มใหม่ในการทำโปรเจกต์อะไรก็แล้วแต่ เริ่มได้ทั้งสองฝ่ายครับ เหมือนเราเล่นฟุตบอลน่ะ นะ เพื่อนเราอ่ะยิง ลูกบอลเข้าโกไปเนี่ยประตูรับไม่ได้ยิงเข้าโกไป นะ แล้วเราก็เป็นเพื่อนกับ อ่าอีกคนหนึ่ง นะครับเรามีความรู้สึกว่ากีฬามันก็คือกีฬา ก็ต้องยอมรับ แพ้ก็คือแพ้ ความเป็นเพื่อนก็ยังคงอยู่ เพราะนี่เขารู้จักแยกแยะไง ไม่พานครับไม่โกรธครับไม่โมโหครับนะ เออแล้วก็ต่ออีกนะว่า อ่าอย่าเสลอไปท่องคำว่าฟ้ามีตาบนบัลลังก์ศาล โฉนดคือ กู นะโฉนดคือชื่อกู <laughs> ห้ามงอแงนะบอกแล้ว บอกมันด้วยถ้าฉลาดทำตามที่ศาลท่านโอกาส คือมึงโอนใส่ชื่อลูกแล้วใส่หัวขี้โกงมึงไปไกลๆเชอะนะเออถ้าโอนเป็นของลูกก็ต้องเป็นของลูกปะสมมตินะ อ่ะเอาเป็นว่าก็เป็นงานหยาบนะครับ <laughs> เป็นงานหยาบที่ไม่หยาบหรือยังไงมองให้ไม่หยาบก็ไม่หยาบนะแต่ถ้ามองให้หยาบมันก็คืองานหยาบดีๆนี่เองแหละ ก็เป็นกำลังใจนะสู้ๆต่อไปแล้วกันนะครับเดี๋ยวอัปเดตต่อไปนะในช่วงบรรยากาศนะครับวันสืบสวนโอเคครับสวัสดีครับ